น้องเลิฟสมมุตินี้เป็นตอนเช้ากี่โมงแล้วคะ
8 โมง 8 โมงตรง
เก่งค่ะสมมุติตอนเช้าอีกนะคะ กี่โมงแล้วคะ
10 โมง
กี่นาทีคะ
10:25
เก่งค่ะ สมมุตินี้เป็นตอนบ่ายนะคะ บ่ายเท่าไหร่แล้วคะ
บ่าย 2 บ่าย 2:40
เก่งค่ะ สมมุตินี้เป็นตอนค่ำแล้วนะคะ กี่ทุ่มแล้วคะ
1 ทุ่ม
กี่นาทีคะ
1 ทุ่ม 10
เก่งค่ะ สมมุติอันนี้เป็น
จะได้ยิน
ตอนค่ำอีกคะกี่ทุ่มแล้วคะ
3 ทุ่ม
กี่นาทีคะ
3 ทุ่ม 20
เก่งค่ะตอนคืนอยู่นะคะ กี่ทุ่มแล้วคะ
5 ทุ่ม
กี่นาทีคะ
5 ทุ่ม 30
เก่งค่ะ สมมตินี้เป็น ตอนกลางคืนบ้างตีเท่าไหร่แล้วคะ
ตี 2
กี่นาทีคะ
ตี 2:45
เก่งมากค่ะ